ไปดูทางด้านของกองทัพภาคที่ 3 จัดพิธีรับเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิพระราชทานเพื่อส่งเสริมการเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรครับ ที่คลังน้ำมันพิจิตรหมู่ที่ 9 ตำบลบ้านนา อำเภอวชิระบารมี จังหวัดพิจิตร พลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานในพิธีรับมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน เพื่อมอบให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ โดยมีหม่อมหลวงณัฐสิทธิ์ ดิษกุล กรรมการผู้จัดการอำนวยการใหญ่บริษัทบริการเชื้อเพลิงการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน คณะผู้บริหารพนักงานร่วมให้การต้อนรับครับ ในการนี้พลเอกวิจักษ์สิริบรรสพที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักมูลนิธิชัยพัฒนาเสนอให้กองทัพภาคที่ 3 นำเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิพระราชทาน จากทางด้านสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานให้แก่เกษตรกรพื้นที่คลังน้ำมันพิจิตรจำนวน 13 ครัวเรือน รวมถึงการถ่ายทอดองค์ความรู้ในการปลูกข้าวแบบอินทรีย์ ตามแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ในรอบการทำนาปี 2518 คือช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนพฤศจิกายน 2518 โดยใช้พื้นที่แปลงนาประมาณ 200 ไร่ครับ
ทั้งนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ทรงพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวอินทรีย์ให้กับเหล่าเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดพิจิตรในวันนี้ ดังนั้นกองทัพภาคที่ 3 จึงขอให้เกษตรกรทุกท่านน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและนำเมล็ดพันธุ์ดังกล่าวไปเพาะปลูกขยายพันธุ์ด้วยวิธีการปลูกข้าวแบบเกษตรอินทรีย์ ซึ่งเป็นการลดต้นทุนและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ค่ะ